โอเคครับ มาอยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์นะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว WE HI-Capa 5.1K นะครับผมมาเปิดกล่องกันนะครับก่อนเปิดกล่องนะครับ บอกราคาก่อนเลยตัวนี้ราคา 2,900 บาทนะครับ บอกเลยว่าใครได้ไปก็คือมือหนึ่งดีๆนั่นเองนะครับ ไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยครับ มือหนึ่งมันเท่าไหร่ 3,000 เท่าไหร่นะ 3,000 3,600 ถึง 3,900 แล้วแต่ร้านนะครับ แล้วแต่ร้านผมจำราคาแน่นอนไม่ได้นะครับ เพราะแต่ละร้านแม่งขายราคาก็ไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับ มือหนึ่งนะครับ มือสองก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ เปิดกล่องมานะครับ ก็มีคู่มือตัวปืน magazine นะครับ ผมมาดูกันนะฮะ เอาออกจากถุงก่อนนะครับ แล้วก็แอบกล่องไปนะครับ เดี๋ยวถุงปลิวนะครับ ยัดเข้าข้างในก่อน นี่เลยนะครับ สภาพ magazine นะครับ จะไปหยิบแก้วน้ำแทนซิลิโคนแล้ว ฉีดไปนิดๆหน่อยๆนะครับ สภาพ magazine มีรอยนิดหน่อยนะครับนะเห็นไหมมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ ผมแล้วก็จะมีอาจจะมีรอยเพิ่มจากผมอีกนิดหน่อยนะครับ ตอนผม test ยิงนะก็ขออภัยลูกค้าด้วยนะครับเนี่ยมีรอยนิดนึงนะครับ ปืนยิงน้อยนะครับ ดูนกซินกแทบไม่ยุบนะครับ ยุบไปนิดนึงนะครับ ถือว่าสภาพดีมากนะครับผมภายนอกก็สวยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเจาะ port มาให้ตั้งแต่โรงงานนะครับ ศูนย์หน้าหลังเดิมนะครับ สีดำธรรมดานะครับ เป็นตัว Infinite นะครับผมนะ ตอนนี้เจาะ port ติดเลเซอร์ไฟฉายได้หมดนะครับผม เป็นไกอย่างนี้ตั้งแต่โรงงานนะครับ safe นะครับ safe หลังอ่อน ลั่นไกนะครับ ปืนตัวนี้สภาพแบบ โคตรใหม่นะครับ ใหม่มากๆนะฮะเปิด ถอดคันแขวนสไลด์ออกนะครับ เพื่อที่จะ recheck ข้างในนะครับปั๊บโอ้โห ถือว่าใหม่มากนะครับ รอยถลอกมีแค่โครงสูบนิดเดียวกับหลังนิดนึงนะครับ ไม่ได้เยอะนะ แถมด้านล่างก็ยังดูใหม่เอี่ยมอยู่นะครับ ถือว่าไม่เลอะด้วยนะ นะครับ ถือว่าไม่เลอะด้วยนะครับ แถม recoil หนักแน่นมากนะครับ ตัวนี้ใครอยากได้ไปชอบ recoil หนักๆก็จัดไปนะครับ แต่จริงๆผมว่า WE แทบจะทุกรุ่นนั้น recoil หนักหมดนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเขาจะ setting ให้หนักน้อยหนักมากก็แล้วแต่โรงงานนะครับ ปืน recoil หนักข้อเสียคือท่านไม่เคยเล่นก็อาจจะคุม recoil ยากนิดนึงนะครับ แต่ท่านใดเคยยิงปืนจริงมาแล้วก็โอเคอยู่ recoil ไม่ได้หนักนะครับ แต่ถ้าคนเพิ่งเคยเล่นบีบีกันเนี่ยบางทีเจอ recoil หนักๆ ก็คุมกระสุนยากนะ ถ้าท่าน grip ปืนไม่ดีนะครับ นะทาจระบีขาวลงไปนะครับล้วงไปด้านในล้วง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 มาได้เลยนะครับผม การลงสารหล่อลื่นนี่สำคัญสำหรับบีบีกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะสำคัญนะครับเพราะว่าเบ็ดเสร็จแล้วพวกสารหล่อลื่นเนี่ยจะไปเคลือบตามจุดต่างๆนะครับที่เป็นระบบขับเคลื่อนลดอัตราการสึกหรอของวัสดุนะครับทำให้วัสดุมันสึกช้าลงนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่พังนะครับมันพังแน่มันก็สึกแน่ตามอายุการใช้งานนะครับแต่เราก็ยื้อมันจนสุดทางของมันนะจนกว่ามันจะพังนะครับพูดง่ายๆเนาะนะครับเพราะว่าเบ็ดเสร็จแล้วถ้าเราเล่นแล้วมันพังไวเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเสียดายตังค์นะครับเราก็ต้องดูแลเขาให้มันถึงที่สุดจนกว่ามันจะ คือไอ้นู่นเสื่อมไอ้นี่หักไอ้นั่นงออะไรเงี้ยคือมันสุดมันแล้วจริงๆที่มันจะต้านทานไหว นะครับนะ อ่ะใส่กลับเข้าไปนะครับตัวนี้ไม่ต้องอะไรมากมายเพราะว่าสภาพมันใหม่เกิน นะครับ นั่นกลับไปแบบนี้นะฮะ เราใส่ safe กับไอ้คันแขวนสไลด์ขออภัยไม่ใช่ safe นะครับนั่นกลับปุ๊บ เช็คลื่นโอ้โหลื่นปื๊ดนะครับแล้วก็เช็ด นะฮะ เช็ดลงไปนะครับเช็ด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 นะครับ เรียบร้อยนะครับผมมาเช็ด magazine ทั้งหน่อยนะครับ เพราะปืนนี้มันใหม่ไม่ต้องรื้อเยอะไม่ต้องอะไรเยอะนะครับก็เลยประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อไปก็ไปดูอัตราการลั่นกันนะครับผม โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว WE HI-Capa นะครับ 5.1K นะครับ K ไม่เล่นมุกดีกว่านะครับสุ่มเสี่ยง <laughs> นะครับ อ่ะอัดแก๊สนะครับผม 6-10 วินาทีโดยประมาณนะครับพยายามอัดแก๊สตั้งแบบนี้นะครับผม อย่าอัดแบบนี้นะอัดแบบนี้ลมเข้านะครับแก๊สไม่เข้านะครับผมเพราะมีหลายๆท่านยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ พออัดปุ๊บ พี่แม่ยิงได้ 4-5 นัดแล้วลมหมดอ่ะแก๊สหมด อ๋อ นั่นแหละครับมันหมดอยู่แล้วแหละฮะเพราะมีแต่ลมครับไม่มีแก๊สนะฮะใช้วิธีการคว่ำกระป๋องลงนะครับแก๊สมันก็เหมือนกับน้ำนะครับผมมันก็จะมีการไหลของมันนะครับถ้าเราคว่ำลงก็จะแก๊สมันก็จะเข้านะฮะแค่นั้นเอง นะครับอ่ะเราก็โหลดบุตรลงไป นะครับ เอา speed load ผมติดนะครับ โหลดบุตรโหลดบุตรนะครับใส่บุตรลงไป speed load อีกอันหนึ่งลูกกูมองไม่ค่อยจะลงอันนี้ก็มาติดอีกแม่ พูดแล้วหุย นะครับ <laughs> นะฮะ เรียบร้อยนะครับใส่ลูกแล้วนะครับผม อ่ะต่อไปเราก็มา วัดความแรงกันเลย นะครับ361 33 347 345โอ้ย เอาไปเลยแรงๆแถมปืนใหม่โคตรๆนะครับ แรงจัดเลยเฮ้ย ต่อไปดูความแม่นยำกันนะครับ เป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะ15เมตรนะครับมาดูว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับ ศูนย์มองยากด้วยนะครับผม โหยิงโคตรยากเลย recoil หนักมากนะครับพูดเป็นเล่นไป recoil หนักอึกเลย หนักเกิน โอ้ต้อง grip มือให้แน่นมากๆนะครับ recoil โคตรหนักนะฮะ โอเคป่ะเป้า10เซนและ20เซนครับระยะโดยประมาณ10เมตรนะครับ มาดูกันว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับโอ้ถลอกเลย ไม่อยากยิงเลยให้ตายเถอะปืนใหม่เกิน ยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ โอเคยิงได้ปกติครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับ ใครจะเล่นตัวนี้ก็ grip มือแน่นๆนิดนึงนะครับแต่ผมว่า Hi-Capa ของ WE เนี่ย ผมว่า recoil หนักทุกตัวนะครับก็เวลาเล่นเนี่ยพยายาม grip มือให้แน่นนิดนึงนะครับ recoil เขาค่อนข้างหนักนะฮะไม่งั้นท่านก็จะยิงไม่โดนเลยนะครับเหมือนชุดแรกที่ผมยิงอ่ะ ที่ผมไม่โดนเนาะมันหนักนะเราลอง grip มือให้กระชับขึ้นนะให้แน่นขึ้นพอยิงพอเรากระชับให้แน่นขึ้นปุ๊บมันก็จะยิงง่ายนะครับผมนะนะครับมันก็ยิงโดนเป้าค่อนข้างง่ายนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับอันดับต่อไปเราใช้เอาถอด magazine ออกก่อนนะครับแก๊สในแม็กเราสามารถคาวได้เลยนะครับไม่ต้องเอาออกนะครับผมนะ เพราะว่าแก๊สรุ่นใหม่ๆมีซิลิโคนในตัวนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปกัด O-ring ขาดนะครับยกเว้นแก๊สกะโหลกแก๊สไอกระป๋องไฟไอ้ตระกูลไอแก๊สที่แบบเหมือนเอากระดาษห่ออย่างนั้นนะอย่าไปหาใช้แล้วก็แก๊สไฟแช็กนะครับอย่าไปใช้นะมันกัด O-ring ขาดนะครับผมนะอายุการใช้งานของ O-ring เราก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับแรกๆมันจะใช้ได้นะครับผมจะผ่านไปสักพักระยะหนึ่งเนี่ยจะมีอาการรั่วซึมของ O-ring เนื่องจากแก๊สพวกนั้นเขากัดนะครับกัด O-ring เปื่อยนะครับผมนะ ยิงลูกหมดสไลด์ค้างนะครับอันดับต่อไปใช้วิธีการดึงสไลด์ถอยหลังลงนะครับจับดึง ถ้าดึงไม่ลงนะครับเกิดจากอะไรนะฮะยิ่งปืนสภาพใหม่นี้ WE ส่วนใหญ่จะเป็นก็คือตัวสลักขาไอตัวค้ำเขาเนี่ยแน่นนะครับพอแน่นปุ๊บเราใช้วิธีการดึงกดปล่อยลั่นไก แค่นี้เองนะครับผมโอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา line @bkairsoft นะครับหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับอันนั้น add มาได้ เลยนะครับไม่ต้องออกหน้าจาก YouTube เลยนะฮะกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปครับแล้วก็จะเลื่อนลงไปข้างล่างนะฮะก็จะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจนะครับจะได้ไม่ต้องออกจากหน้าคลิปเพื่อไปกด add ลง add ไลน์อะไรให้มันช้าๆนะครับกดลิงก์เลยไวนะครับผมขอบคุณครับ